بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อาจจะบอกว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับคนที่สนใจสำหรับผมเนี่ยผมบอกว่าผมภูมิใจนะที่วันนี้ในสังคมประเทศไทยของเราเนี่ยกับการที่เราได้เติบโตมาเดิมก็คือเรามีหนังสือที่เรียนถ้าเป็นคนกรุงเทพภาคกลางเขาเรียกว่าหนังสือหัวเล็ก หนังสือหัวเล็กก็คือกออิดะห์บักดาดียะห์แล้วผมก็โตมากับเล่มนั้นแล้วก็โตมาเป็นครูก็สอนกับเล่มนั้นแต่ด้วยกับสังคมที่มีการพัฒนาขึ้นกับสังคมที่มีการเรียนที่หลากหลายมากขึ้นวันนี้เราจะทำยังไงที่จะให้ลูกหลานของเรามีเวลาที่น้อยกับการเรียนสามัญที่มากขึ้นกับเวลาที่ต้องแข่งขันผมบอกผมภูมิใจนะก็คือว่าภูมิใจที่ผมได้มีส่วนร่วมกับการที่จะอะไรได้ทำหนังสือขึ้นมาสองเล่มสองเล่มเนี่ยครับอันนี้คือเพิ่งปรับปรับแล้วแก้แล้วมีการตรวจทานใหม่แล้วก็หน้าปกท่านดูตรงนี้ว่ามีรูปเด็กทั้งสองเล่มเลยพิมพ์ครั้งที่สองมีรูปเด็กครั้งเดียวรูปเดียวเล่มเดียวแต่วันนี้สองเล่มมีรูปเด็กอันนี้คือนั่งเรียนถ้าเล่มนี้จบปุ๊บคือถือมุสฮับเล่มใหญ่ต่างกันตรงนิดอันนี้นั่ง นั่งเรียนก่อนเวลาจบเล่มนี้ปุ๊บถือเล่มใหญ่ มุสฮับอ่านได้แล้วทั้งเล่มเลยอินชาอัลลอฮ์เพราะสองเล่มนี้เราบอกว่าเรามีการเรียบเรียงโดยนะครับใช้ผมเป็นนายกสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทยด้วยผมก็ขออนุญาตใช้สมาคมเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับเพื่อเป็นเป็นชิ้นงานของงานที่เป็นของสมาคม แล้วก็ได้รับคำนิยมก็ท่านไปดูเองเราจะมีหน้านี้เป็นรูปของอะไรครับของการเรียนฐานพยัญชนะ เราอธิบายเป็นภาษาไทยแบบนี้ นะครับและเราก็มีอะไรครับ มีตัวพยัญชนะ ที่เป็นแบบนี้ อาลิฟถึงยา แล้วก็มีอะไรครับสระอาถึงยาแต่เล่มนี้ เราตัดตัวติดออกไปแล้ว เพราะเล่มสองบางคนสับสน เราก็จึงมาเริ่มแบบนี้เลย เรียนยังไง เรียนจากนี่เลยครับ อาลีฟถึงซา สะกดยังไงไม่มีสะกด อาอา อาบาตาซาอ่านยังไงอาอา เราถ้าสอนเด็กสอนแบบนี้เลย ถ้าสอนผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมใหม่สอนยังไง สอนหน้านี้ เทียบพยัญชนะให้เขา อาลีฟออ่างบาบอใบไม้ สองเล่มนี้ กับเด็กคนนี้ ช่วงโควิด เรียนตอนกลางคืน เราสามารถที่จะสอนให้เขาจบเล่มหนึ่งได้ในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน แล้ววันนี้ สองเล่มนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนครูที่เอาไปสอนไม่ถึงหกเดือนสองเล่มนี้จบอ่านมุสฮับกุรอานหัวใหญ่ได้ ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่จะมา โชว์หรือมาขายหนังสือเพราะหนังสือนี้ผม ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณคนที่ทำหนังสือกอยดาบักดาดียะห์ ให้กับพวกเราได้เรียนจนกระทั่งอ่านกุรอานได้ ประเด็นก็คือหนังสือเล่มนี้ที่ผมบอกว่าถ้าผมเป็น คนที่ไม่ได้เป็นคนเรียบเรียง ผมก็ภูมิใจว่าวันนี้คนไทยมีหนังสืออลิฟบาตาเองแล้ว เราอาจจะบอกว่าใช้หลักสูตรนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมผมบอกว่า เราคือคนไทยเรากินข้าว ประเทศเขากินขนมปัง ประเทศเขากินโรตี เราจะไปเอาโรตีมาให้คนไทยกิน ผมว่าไม่ตรงกัน นะครับ ผมก็เลยบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่มีวางขาย สองเล่มเนี้ยไม่วางขายเหตุผล ผมไม่ได้ทำธุรกิจเรื่องขายหนังสือ และผมไม่ได้ขายลิขสิทธิ์หนังสือ แต่ผมต้องการเชิญชวนและ เรียกร้องว่าวันนี้มาอ่านกุรอานกัน ขอเป็น กำลังใจ แล้วก็ขอเป็น ผลบุญที่จะกลับมาหาผมและครูบาอาจารย์ผมย่อผมอัลลอฮ์จะทำด้วยก็คือว่า วันนี้ถ้าท่านอ่านกุรอานได้ ผม ได้ผลบุญตรงนั้นมากกว่ากำไรที่เป็นเงิน แล้วเมื่ออ่านสองเล่มนี้แล้ว ตัวหนังสือจะใหญ่แบบนี้ครับ นี่คือเล่มหนึ่ง นะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจ แล้ว ได้มีโอกาสเดินทางไปไปแนะนำนะครับ เทคนิคการสอนเนี่ยสอนยังไง บางคนบอกว่าเนี่ยครับ หน้านี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ ถ้าสอนเฉยๆสะกดเฉยๆท่านไม่รู้คำศัพท์ ผมบอกว่าเอาไปสอนได้ไหมสอนได้เลย อบรมไหมอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราคุยกันแล้วว่า เราอาจจะทำสื่อกับการที่จะแนะนำเช่นหน้านี้คือคำศัพท์ ถ้าเด็กรู้จักหูอูซุนน จมูกอัมฟน เราจะทำไงให้เด็กสนุกกับการเล่นคำศัพท์เหมือนเรียนภาษาต่างประเทศ ทำไมเรียนอาหรับไม่มีเกม ไม่มีการถามตอบ หน้านี้จะเป็นการผันคำ เราถามเด็กกินข้าวยังละหมาดยังซ่อนไล่ต้าให้เด็กตอบซ่อนไล่ตู้ เอาจากตรงนี้ครับ มันมีเทคนิคของมันผมจึงบอกว่าสองเล่มนี้บางคนบอกเอาไปสอนก็ไม่เห็นมีอะไรต่างจากคนอื่น ผมบอกว่า ผมยิ้มยิ้มแล้วผมก็บอกว่า ถ้าเขาไม่ถามผมเป็นคนไม่พูดนะ แต่ถ้าท่านบอกให้ผมแนะนำผมจะบอกเลยว่า อบรมเอาอะไร ถ้าจะเอาไปสอนครึ่งวันก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ วันหนึ่งก็ได้ สองวันก็ได้ แล้ววันนี้ทำดุลิลละครูที่มาสอนอยู่โรงเรียนบ้านรักกุรอาน จบศาสตร์อัลกุรอานตรงมาจากมหาลัยอิสลามนครมะดีนะห์เนี่ย เราบอกว่า จะ มีการอบรมแบบว่าถ้าท่านจะอบรมให้ครู เราจะอบรมบทแรกวันแรกเลย การออกเสียงพยัญชนะอาอีอูหนึ่งวัน ถ้าเราจะมีการพัฒนาจริงท่านยอมรับไหมครับว่าเราจะเชิญครูมาแล้วอบรมกับเราหนึ่งวัน อาอีอูหนึ่งวัน แล้วก็ใส่สุกูลไปอลีฟฮัมซะอะอลีฟบาอับแค่ไหนอลีฟฮาอะอะยังไงอลีฟอินอะอะยังไงเวลาไปเจออีอียังไงเวลาไปเจออูอูยังไงหนึ่งวัน